ท่านอนท่านอนท่านอนไม่เป็นไร ทีรันทีรันเยี่ยมมากทีรันไปเลย อย่าเพิ่งไปเร็วรอน้องด้วย
โอเคเยี่ยมมาก
สวัสดีครับภูมิครับ สวัสดีครับภูมิครับ
สวัสดีค่ะมีแพรค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่
Fitness First
The Promenade มามีอะแอบเห็น นี่ไง ขอโชว์หน่อย พุงของเฮียภูมิ แล้วก็พุงของ ผู้อันนี้พุงเลยขมแมวหน่อย อุ้ยช่วงนี้เราเที่ยวเยอะแล้วเราก็กินเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะ วันนี้มีก็เลยพาเด็กๆมาออกกำลังกายพอดีวันนี้เขามี Kid Class พอดีเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเนาะไปไปดูกัน อุ้ย นี่ก็จะเป็นมาตรการรักษาความปลอดภัยของที่ Fitness First นะคะ ก่อนเข้าเนี่ยเขาก็จะต้องมีสแกนไทยเซฟกับไทยชนะนะคะ แล้วก็มีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้าไปด้วยค่ะสำหรับน้องๆก็ที่ตามผู้ปกครองมาก็คือแค่วัดอุณหภูมิอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย ไปผู้ปกครองเข้าไปพี่ปั่น
สวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาส Kid Class นะฮะวันนี้สอนโดยพี่นะฮะชื่อพี่เกอร์นะครับแล้วก็ นะครับคลาส Kid Class วันนี้ฮะน้องๆนะครับจะได้ฝึกในเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับฝึกในเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วยนะครับแล้วก็อาจจะฝึกในเรื่องของความคิดด้วยนะฮะแล้วก็จะได้มีสังคมกับเพื่อนด้วยนะครับผมเด็กๆพร้อมกันหรือยังฮะ พร้อมกันหรือยังครับอ่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นนะฮะเดี๋ยวพี่จะขอ ทำกิจกรรมอะไรหนึ่งอย่างก่อนนะฮะโดยพี่จะให้เราเนี่ยแนะนำชื่อแล้วก็บอกอายุพร้อมกับท่าหนึ่งท่านะฮะเดี๋ยวดูที่พี่ก่อนก็ได้ครับดูที่พี่นะเดี๋ยวพี่สวัสดีครับพี่ชื่อพี่เกอร์นะครับผมตอนนี้อายุสามสิบปีนะครับแล้วก็โพสท่าหนึ่งท่าอะไรก็ได้ให้เราคิดเอาเองโอเคนะฮะอ่าโอเคอ่ายืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยอ่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยอ่า เอาเลยฮะแนะนำได้เลย ชื่ออะไรนะฮะ อ๋อน้องภูเก็ตอายุกี่ขวบครับแนะนำได้เลยอายุห้าขวบครับอ้าวมีท่าไหมท่าไหน อ่า ท่านอนท่านอนท่านอนไม่เป็นไร เราทั้งสี่คนนะฮะเราจะอยู่ด้วยกันทั้งหนึ่งชั่วโมงนะฮะในการฝึกของคลาสนี้นะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นการออกกำลังกายกันนะฮะโดยที่พี่จะพา warm up ง่ายๆก่อนมา เราจะเริ่ม ออกกำลังกายกันแล้ว พร้อมหรือเปล่าอ่าเราจะแบ่ง สองฝั่งชายและหญิงแบบนี้เลยนะเกมที่หนึ่งนะฮะเราจะฝึกในเรื่องของการเคลื่อนที่ด้วยนะครับเราจะเริ่มสตาร์ทจากจุดสีแดง วิ่งไปที่กลวยวิ่งมาที่กลวยแล้วก็จับ แล้วก็เอามาให้ครบสไลด์มาด้านข้างทีละอันเลล่าเจอภูเก็ตมา สาม สองเริ่มเลยมาวิ่งเร็วจับมานี่ทีละอันทีละอันเยี่ยมมากทีละอันทีละอัน วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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 ทีละอัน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 มามามากันแล้วกันแล้วเอาวิ่งไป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  โอเคไหมครับ อันนี้พี่ซ้อมนะ อันนี้พี่ซ้อมก่อนอ่า เราจะวิ่งไปคนหนึ่ง ตั้ง อีกคนหนึ่งจะวิ่งเอาไปวางที่เดิม เข้าใจไหมฮะ ใครถึงก่อน เป็นผู้ชนะรอบนี้เราแข่งกันจริงแล้วนะเราแข่งกันจริงแล้วเอามาพร้อมนะ สาม สองเริ่มเลยมาเร็ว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  เราอย่ายอมแพ้วางแล้วหนูวางนี่วางนี่เราอย่ายอมแพ้วางเราอย่ายอมแพ้เราอย่ายอมแพ้มาวางเร็ววางเร็ววางเร็วดีดีดีฮึบแล้ววิ่งมาหาพี่น้ำปั่นวิ่งไปแตะมือพี่น้ำปั่นพี่น้ำปั่นมาพี่น้ำปั่นเอาวางทีละอันทีละอันเอออันไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรวางก่อนวางก่อนเร็ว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  เร็วใครได้แล้ว ใครได้แล้วใครได้แล้ว เออ
เหนื่อยไหมครับ
ยังไม่เหนื่อยเท่าไหร่
โอ้โห จิ๊บจิ๊บเหรอ โอ้โห ตอนนี้พักเบรกกันอยู่ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
เอ้าเฮียบอกยังไม่เหนื่อยเลยนะ บอกเลย
หล่อเล่นยังไม่เหนื่อย
อันน่ะ ทีมนี้เหนื่อยไหมทีมนี้เหนื่อยไหม ทีมนี้เหนื่อยเหรอ นี่ระหว่างเบรกเลล่าเขาก็เรียนออนไลน์ครับ
เกมกระจกให้เรา ได้ฝึกความคิดด้วยนะแล้วก็ได้ทำตามเพื่อนด้วยนะสี่คนดูพี่หนูต้องเป็นกระจกตามพี่พี่ทำท่าอะไร ทำให้เหมือนมากที่สุดอ่าโอเคไหมพี่สมมติพี่ยืนพี่ออกมาพี่ทำท่านี้ทุกคนต้องทำตามพี่ โอเคไหมแล้วก็ทำให้ได้ หนูเอาท่าอะไรดีหนูไม่ได้หนู
ไปไหนครับไปไหน
หนูใกล้ใกล้ใกล้เอาท่าอะไรดีเอาท่ายากๆเลย
ที่อยู่นี่
เอาเลยเอาแบบทำแล้วแบบไม่ต้องซ้ำใคร
โอ้โห
โอ้ไม่ได้ นี่ ได้นะได้นะได้นะ
อันนี้ยากมากจริงๆ
อ่า เราจะไปพร้อมกันกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็วิ่งมา เอาเหมือนเดิมใส่ไปเหมือนเดิมถ้ากระโดดไม่ได้ดูที่พี่เอาแบบนี้พอวิ่งข้ามมัน
ยกขาก็พอนะ
วิ่งข้ามเอาอันนี้พอสามสอง
อ่า สอง
ไปเริ่มเลยไปโดด
เริ่มไปเลย
โดดโดดโดดเออแล้ววิ่งเอาเอาใส่เลยเอาใส่เลย
เร็ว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหสูสีมากวิ่งเลยวิ่งเลยแปะมือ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 
เอาใส่ไว้เอาใส่ไว้เอาให้ลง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  แล้ววิ่งไปแตะมือพี่น้ำปั่น วิ่งมาหามือพี่น้ำปั่น วิ่งมาวิ่งมา
มาเร็ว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 
วิ่งมาเลย
มาเร็ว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 
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งมาเลยดูกระโดด
ยกเลยยกเลยอ่าโอเค
เดี๋ยว น้ำปั่นรอน้องด้วยน้ำปั่นรอน้องด้วยอย่าเพิ่งไปเร็วรอน้องด้วย
โอเค เอาออกโอเคเยี่ยมมาก
รอน้องด้วยรอน้องด้วยอย่าเพิ่งไปเร็ว
โอเค โอเคอีกอันเดียวอันเดียวอันเดียวโอเควิ่งเลย
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วเอาวิ่ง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 โอ้ซ้อม
อันนี้ซ้อม
อันนี้ซ้อมสาม สอง เริ่มเลยมาเลยมาเลยอ่ารอบนี้มาดี
ไป ไปเลยโอ้โห
อ่ารอบนี้มาดีโดดโดดดีดีวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โอ้โห เอาเร็ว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 
เอาใส่เอาใส่ได้เอาใส่ได้เอาใส่ได้
โอ้โหเร็วมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาใส่ได้ เอาใส่ได้ เอาใส่ได้
วิ่งเลย
ภูมิภูมิ
วิ่งเลยวิ่งเลยแปะมือแปะมือแปะมือ
ภูมิภูมิ ภูมิภูมิอย่าแพ้ภูมิภูมิไปภูมิภูมิไปเร็วภูมิภูมิไปโดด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 วิ่ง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 วาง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 ที่เดิมวางที่เดิมวางที่เดิมเอาวิ่ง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 โอเค
เร็ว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 โอ้โห โอ้สูสีมาก
เป็นไงพี่ใหม่
สูสีมาก
เกมสุดท้ายแล้วนะ เอาให้เต็มที่
รอบสุดท้ายแล้วนะ
พร้อม
ไปเลยไปเลยโอ้โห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 
เริ่มครับผมไป โดด อ่าดีเห็นไหมเร็วขึ้นเร็วเร็วขึ้นเร็วเร็วขึ้นเร็วนั่นแหละเร็วเอาใส่ให้ได้เอาใส่ได้ฮึบ
เร็วเลยครับเร็วเลยครับ โอ้โหสุดยอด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 วิ่งยาวเลย
ฮึบ วิ่ง วิ่งเอาสูสีสูสีรอบนี้สูสี
เร็ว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 แปะมือโอเคเลย
เอาเร็วไปเลยเอ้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 ยน้ำปั่นอย่ายอมแพ้หนูอย่ายอมแพ้อย่ายอมแพ้เราวิ่งเร็วกว่าเราวิ่งเร็วกว่าเราวิ่งเร็วกว่า
โอ้โห เร็ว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 โอ้โห
โอเค
ขาด
โอเค
ขาดลอยเลยเก่งมาก
มามีชนะ
สนุกไหม เหนื่อยไหม เทล่าเป็นไงบ้างคะ สนุกไหม เหนื่อยไหมคะ อ้าวแล้วเฮียภูมิมาว่าไงบ้าง
เหลือเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
พลังที่เหลือ
อ๋อ พี่ปั่นเป็นไงบ้าง โอเคไหม เหนื่อยไหม สนุกไหม
สนุก
ระหว่างไปเที่ยวกับมาออกกำลังกายอันไหนชอบอันไหนมากกว่า
ชอบทั้งคู่
คนละอย่างใช่ไหม
เออ
มันสนุกคนละอย่างนะ
ดีก็ได้สุขภาพผู้กินล่ะผู้กินชอบไปเที่ยวหรือชอบออกกำลังกาย
เอิมชอบไปเที่ยว
<laughs>
ไปดูกิจกรรมต่อไปกันเลยครับ
กิจกรรมสุดท้ายของเราแล้วนะครับผมเขาเรียกว่า obstacle นะฮะเราจะเป็นการออกกำลังกายโดยจะมี ผจญภัยไปเรื่อยๆนะฮะตามสถานีไปเรื่อยๆนะครับผมอาจจะต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเยอะนิดนึงเดี๋ยวพี่จับเวลา
อ่าเดี๋ยวถอยหลังนิดนึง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 
อ่า พอแล้วไปเลยแล้วเลยระวังนะระวังเออ
ลุยไป
อะไรปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับเรียบร้อยแล้ว เราทำเวลาไป หนึ่งนาทีกับอีกสี่สิบวินาที <laughs> อ่ามา เย้
ตอนนี้เด็กๆนะคะก็เล่น Kid Class กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางนี้เองเนี่ยก็ขอแบบเข้ามาคุยกับทางน้องเกอร์นะคะ ซึ่งเป็นเทรนเนอร์สุดหล่อของ Fitness First นิดนึงนะคะ ว่าเออที่มาที่ไปยังไงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับคลาสของ
ครับ
Fitness First เนี่ยคือแบบเพื่ออะไรแล้วเหมาะสำหรับน้องช่วงวัยอายุเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
อืมโอเคครับส่วนในเรื่องของวัยของน้องครับที่จะเข้ามาสมัครหรือเล่นของ
ค่ะ ค่ะ
Kid Class ได้ก็จะเป็นช่วงอายุ
ค่ะ
สี่ถึงสิบสอง ขวบนะครับผมที่จะมาเล่น
ค่ะ
Kid Class กับเราได้นะครับส่วนคลาสที่เราคิดมาเนี่ยฮะเราจะฝึกในเรื่องของความแข็งแรงให้กับเด็กๆหรือว่าน้องๆนะครับฝึกในการเคลื่อนที่นะครับรวมถึงการอยู่ร่วมสังคมกับเพื่อนๆด้วยนะครับมีการกล้าแสดงออกมีความคิดร่วมกับเพื่อนนะครับจะได้ให้น้องเนี่ยได้ฝึกความพัฒนาในเรื่องของความคิดและก็ร่างกายด้วยครับสำหรับคลาส
ค่ะ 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 ค่ะ
Kid Class ของเรานะครับจะมี
ค่ะ
เสาร์กับอาทิตย์นะครับเสาร์สองคลาสแล้วก็อาทิตย์สองคลาสนะครับผมยังไงถ้าเกิด
ค่ะ อื ม ค่ะ
อยากจะพาน้องๆหรือว่าพาลูกๆหลานๆมาสนุกมาออกกำลังกายกับเราก็เชิญเชิญได้เลยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคนดูสนใจอยู่ต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างคะ
อ๋ออาจจะเข้ามาติดต่อที่ Fitness First ได้ทุกสาขาเลยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับขอบคุณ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 ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเมย์นะคะเป็น Senior Marketing Executive ของ Fitness First นะคะสาวสวยของ Fitness First นั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเมื่อกี้ได้ดูน้องๆทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ได้เอ่อคุยกับทางน้องเกอร์เทรนเนอร์สุดหล่อที่นี่มีแต่คัดหน้าตาทั้งนั้นเลยนะคะหน้าตาดีทุกคน
ขอบคุณพี่แพรมากที่พาน้องๆมาเล่นสนุกในวันนี้นะคะคือจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
Kid Class เนี่ย
ค่ะ
สำหรับน้องๆตั้งแต่อายุประมาณ สี่ถึงสิบสอง ปี ซึ่งจริงๆ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นสมาชิกฟิตเนสก็ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวค่าสมาชิกของน้องๆเนี่ยจะอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพัน บาท รวม แวตก็
อืม
หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท
อ๋อถือว่าราคาถูกมากเลยค่ะแต่อันนี้แบบได้เดือนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามีเวลาทั้งเสาร์อาทิตย์เท่ากับว่าเดือนหนึ่งโหได้ตั้งแปดครั้งเอ้ยได้เออได้แปดครั้งเออค่ะ
ได้แปดคลาสใช่ค่ะ ค่ะ
ถือว่าคุ้มนะ
ใช่
เฉลี่ยแบบไม่กี่ร้อยเอง
เพราะว่าการมีกิจกรรมในเวลาว่างให้น้องๆได้ออกมาใช้ได้ฝึกทักษะทางด้านร่างกายหรือ physical activity เนี่ยก็จะช่วยทำให้เขาแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลดการเล่นมือถือหรืออะไรอย่างพวกนี้ด้วย
อืม อืมใช่สำคัญเลยค่ะ
ใช่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยถ้าคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เป็นสมาชิกฟิตเนสนะคะ แล้วน้องๆสมัครเป็นสมาชิก
ค่ะ
member
ค่ะ
ตัวนี้ ช่วงที่น้องๆมาเล่น
ค่ะ
Kid Class คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้บริการในยิมได้ด้วยนะคะใช่
ค่ะ อืมได้แถมด้วยกลายเป็นว่า
ใช่
น้องๆสมัครแล้วผู้ปกครองได้ของแถมเป็นสุขภาพของผู้ปกครองด้วย
ใช่ทีนี้เวลาเราออกกำลังกายนั้นก็มั่นใจได้เลยว่ามีคนดูแลน้องๆให้ใช
ค่ะ ค่ะ ใช่ เออเพราะว่าแบบคือทีมงานดูแลอย่างดีมากแล้วทุกคนคือเป็นคือต้องจบวิทยาศาสตร์กีฬาถูกไหมคะคือมันจะมีส่วนด้านหน้าค่ะที่เป็นที่รับรองที่มีแบบเป็นพวกชากาแฟน้ำดื่มที่ปกติบริการให้ฟรีอยู่แล้วสำหรับสมาชิกแล้วถ้าเกิดว่าผู้ปกครองเขาไม่ได้เป็นสมาชิกแต่ว่าน้องๆอ่ะเขามาสมัครได้บริการตรงนี้ด้วยไหมคะ
่ ถูกต้องค่ะ ค่ะ คือถ้าสมมติว่าน้องมาสองคนอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่มาด้วยสองท่านใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็สามารถเข้ามาใช้บริการในวันนั้นได้ในที่นี้ก็หมายถึงว่าถ้าไม่ออกกำลังกายหรือออกเสร็จแล้วเหนื่อยพักก่อนรอน้องยังเล่นไม่เสร็จก็ไปนั่งที่เราใช้บริการเรื่องเครื่องดื่มได้เต็มที่ค่ะ
อืม ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ อ๋อ อื มค่ะก็คือเหมือนนักน้องหนึ่งคนต่อผู้ปกครองหนึ่งคนอย่างเงี้ยถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ น่าสนใจมากเลยค่ะแล้วก็ราคามิตรภาพมากประทับใจ
Kid Class เนี่ยมีให้บริการใน Fitness First ทั้งหมด สิบหกสาขาในปัจจุบันนะคะรายละเอียดเนี่ยสามารถสอบถามได้ทาง
โอ้ค่ะ
Facebook ของ Fitness First หรืออาจจะเป็นเว็บไซต์ก็ได้ค่ะยินดีให้ข้อมูลทุกทุกช่องทางนะคะ
อืมอืม อืม ค่ะ ค่ะในเรื่องของมาตรการการรักษาเอ่อการรักษาเว้นระยะห่างเนอะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงของสถานการณ์โควิดอยู่ค่ะของทาง Fitness First คือมียังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็ปกติผู้ที่ใช้บริการของฟิตเนสนะคะถ้าอย่างเป็นผู้ใหญ่เราก็จะขอดู
ค่ะ
certificate เรื่องการฉีดวัคซีนสองเข็มเนาะแต่ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยหรือแม้แต่เป็นน้องๆอ่ะ
อ่า ค่ะ
ก็จะขออนุญาตดูผลตรวจ เอ ที เคนะคะซึ่งอาจจะใช้ได้ทุกสามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถแสดงกับทางเข้าได้ค่ะ
อื ม อ๋อ
ส่วนข้างในเนี่ยเราก็จะมีการจัดเรื่องเว้นระยะห่างเป็นเป็นประจำแล้วก็น้องผู้สอนทุกคนจะต้องใส่หน้ากากนะคะระหว่างสอนแล้วเราจะมีจุดอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดเนี่ยอยู่ทุกที่เลยนะคะใช้ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Kid Class เนี่ยเราทำมาเพื่อให้ส่งเสริมเรื่องการรักษาสุขภาพของน้องๆในวัยเยาว์นะคะเพราะว่าเราเป็นตัวแทนในการดูแลสุขภาพของรุ่นผู้ใหญ่และนะคะเราก็อยากจะสืบเราอยากจะสานต่อเรื่องนี้ให้ไปถึงน้องๆด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพมันเป็นเรื่องที่เราต้องใช้ตัวเราเองในการเริ่มต้นนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเป็น
อาใช่
supporter ที่ดีให้กับทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั้งหมดที่มาออกกำลังกายด้วยกันก็อยากให้มาลองทดลองใช้บริการดูแล้วดูว่าอันไหนที่เหมาะกับเราแล้วก็
อืม
จะได้ดูแลสุขภาพให้ดีแข็งแรงสู้กับในช่วงสถานการณ์ทุกสถานการณ์
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ค่ะตรงเนี้ยสำคัญมากที่สุดเลยในยุคยิ่งช่วงสถานการณ์ยุคแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
น้องๆเรียนออนไลน์อะไรก็แบบไม่ได้เคลื่อนไหวร่างกายเลยอะไรอย่างเงี้ยได้มาแบบฝึกทักษะตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณคุณเมย์มากเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะคุณแพร สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราออกกำลังกายเสร็จนะครับ แล้วก็จะมาเพิ่มแคลอรี่ด้วยการกินจักรบี้นะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เรา
ไปไปไปกินเลยเหรอ
โอ้โหภูมิ